ครับสวัสดีครับท่านเคยเจอปัญหากรณีดังต่อไปนี้หรือไม่รกรณีที่ท่านเซ็นคํำประกันให้กับลูกหนี้แล้วต่อมาปรากฏว่าลูกหนี้นะครับผิดนัดต่อเจ้าหนี้ นะครับเจ้าหนี้จึงมาฟ้องท่านให้รับผิดในฐานะผู้ค้ำประกันจะมีทางแก้ไขปัญหายังไงนะครับกรณีนี้นะครับในทางหลักกฎหมายนะครับถ้าท่านเป็นผู้ค้ำประกันแล้วกรณีที่ลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้ต่อเจ้าหนี้ผู้ค้ำประกันก็ต้องรับผิดต่อเจ้าหนี้นะครับแต่ตัวผู้ค้ำประกันนะครับมีสิทธิ์ดังต่อไปนี้ครับกรณีแรกผู้ค้ำประกันนะครับสามารถยกข้อต่อสู้ของตัวลูกหนี้ขึ้นต่อสู้เจ้าหนี้ได้นะครับเช่น กรณีนี้ที่เจ้าหนี้มาฟ้องเนี่ยนะครับขาดอายุความแล้วท่านก็สามารถยกเลื่องอายุความขึ้นต่อสู้เจ้าหนี้ได้เลยครับหรือนะครับท่านยังสามารถยกข้อต่อสู้ของตัวท่านเองในฐานะผู้ค้ำประก,กันขึ้นต่อสู้เจ้าหนี้ได้เช่นเดียวกันครับเช่นกฎหมายบอกว่าการฟ้องผู้ค้ำประก,กันนะครับจะต้องมีการบอกกล่าวผู้ค้ำประก,กันภายใน60วันนับแต่ลูกนี้ผิดนัดแต่ปรากฏว่าผู้ค้ำประก,กันนะครับเจ้าหนี้ไม่ได้มีการบอกกล่าวผู้ค้ำประก,กัน กรณีนี้นะครับท่านก็สามารถยกข้อต่อสู้เจ้าหนี้ได้เลยครับหรือกรณีที่2นะครับท่านสามารถใช้สิทธิเกี่ยงนะครับเกี่ยงคืออะไรคือท่านทราบว่าตัวลูกหนี้มีทรัพย์สินอื่นอยู่นะครับเพียงพอที่จะชาระให้กับเจ้าหนี้ได้ท่านก็สามารถที่จะใช้สิทธิเกี่ยงนะครับให้เจ้าหนี้เนี่ยนะครับไปบังคับเอากับตัวทรัพย์สินของลูกหนี้ก่อนได้เช่นเดียวกันครับหรือกรณีสุดท้ายนะครับกรณีที่ ท่านมีการชำระหนี้ให้กับตัวเจ้าหนี้ไปแล้วในฐานะผู้ค้ำประกันนะครับท่านก็สามารถสวมสิทธิ์นะครับเขาเรียกว่าสวมสิทธิ์นะครับความเป็นเจ้าหนี้นะครับมาใช้สิทธิ์ในการฟ้องไล่เบี้ยนะครับตัวลูกหนี้ได้ภายหลังได้เช่นเดียวกันครับนะครับในกรณีนี้นะครับจำไว้นะครับตัวผู้ค้ำประกันนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่มีทางสู้เจ้าหนี้ทุกกรณีอยู่ที่ว่าจะต่อสู้เจ้าหนี้ได้หรือไม่เท่านั้นเองนะครับถ้าท่านมีปัญหากฎหมายอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ท่านสามารถไปปรึกษาหรือติดต่ออายการคุ้มครองสิทธิ์ได้ทั่วประเทศนะครับสวัสดีครับ